พี่น้องกับสวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านไหนเราจะพี่น้อง อันเห็นเหลียงๆอยู่นี่คือดอกกันสุพรรณิกาเด้อจ้ะพี่น้องจ้าหรือว่าดอกกัน ดอกกันอิหยังก่อนเนาะ
คำแก้ว
ดอกกัน
คำแก้ว
คำแก้วหรือว่าดอกกัน อิหยังก่อนเนาะดอกดอกฝ้ายคำเนาะพี่น้องทั้งอันแต่ละพื้นที่ก็สิเอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวทัดดาวสิพามาเบิ่งต้นเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้เป็นดอกเด้อจ้านี่ดอกดอกสีเหลืองๆนี่จ้านี่ ดอกสุพรรณิกานี่จ้ะพี่น้องจ้ะก็สามารถอันกินได้เด้อจ้ะพี่น้องเป็นอันยาชูกำลังกะสินะเก็บไปตากแห้งแล้วก็จั่งอันสิเอามาอันชงในน้ำร้อนเด้อพี่น้องจ้านี่เอามาชงในน้ำร้อนจ้านี่ต้องตากให้แห้งก่อนจ้าต่อหนึ่งดอกหนึ่งดอกต่อหนึ่งแก้วนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าก็แล้วแต่เนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่แหละจ้ามีทั้งอันคุณมีทั้งโทษเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวทัดดาวสิพามาเบิ่งต้นเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้องสำหรับต้นนี้ก็อยู่ในวัดเด้อจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าต้นอยู่ในวัดนี่สิเป็นเป็นต้นต้นใหญ่แล้วก็ปลูกมาหลายปีแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าต้นอยู่ในบ้านทัดดาวก็สิบ่ได้รีวิวดอกจ้าเพราะว่าตัดทิ้งแล้วเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นต้นอยู่ในวัดเด้อจ้านี่เป็นต้นต้นสุพรรณิกาเด้อจ้านี่ นี่ทัดดาวก็สิเบิ่งต้นก็สิใหญ่เติบเนาะจ้าพี่น้องจ้าส่วนประโยชน์ของใบนี่เด้อจ้าพี่น้องเขาก็สิใส่ใบอ่อนแต่ว่าอันนี้เป็นใบแก่แล้วจ้ะก็สิใส่ใบอ่อนนี่ไปต้มเนาะจ้าต้มเอามาอั่นเฮ็ดอันชโลมผมมาอั่นสระผมมาอิหยังจั่งซี้เนาะจ้าพี่น้องก็เชื่อว่าอั่นสิเฮ็ดให้ผมนี่ดกดำเป็นเงางามเนาะจ้าพี่น้องจ้านี่จ้า ดอกของพันนิกอันสุพรรณิกานี่ก็สิเบิ่งหาเบิ่งได้ประมาณช่วงอั่นต้นเดือนมกราถึงกุมภาเนาะจ้าพี่น้องก็สิออกดอกอยู่เทิงอัน อยู่เทิงอันก้านเนาะจ้าพี่น้องก้าน ก้านของอันลำต้นนี่แหละจ้าพี่น้องก็สิ เขาก็สิทิ้งใบเบิดแล้วก็ สิอั่น มีดอกตูมๆแล้วก็ ค่อยอั่นเริ่มทยอยบานเนาะจ้าพี่น้องจ้านี่จ้าอันนี้ก็สิเป็นอัน เป็นดอกตูมเนาะจ้าพี่น้องนี่จ้าเป็นดอกตูมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้าอันที่เว้าเป็นภาษาถิ่นเนาะเฮาก็สิบ่ เน้นเว้าเป็นภาษาราชการหรือว่าภาษาไทยนั่นเองจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นดอกตูมเด้อจ้าพี่น้องจ้าก็ต้องขอโทษขออภัยมันก็เริ่มค่ำแล้วเนาะมันก็มองบ่ค่อยเห็นพี่น้องจ้ามันก็ทั้งอันนี่ตัดกับแสงนำเนาะจ้าพี่น้องนี่เดี๋ยวทัดดาวสิซูมให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องนี่ อันเห็นเป็นอันกลมๆเป็นอันเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นี่เป็นหน่วยอยู่นี่ก็คือดอกตูมเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่ดอกตูมเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเขาก็สิเริ่มบานดอกบานยามเช้าเนาะจ้าพี่น้องก็สิเหลืองเต็มต้นเลยเนาะจ้าพี่น้องเดี๋ยวจั่งใดท่าน เช้าเช้านี้ถ้าเกิดอั่นว่างบ่มีอั่นภารกิจเนาะจ้ะทัดดาวก็สิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่แหละจ้ะ เป็นดอกของสุพรรณิกาหรือว่าอั่น ฝ้ายคำนั่นเองจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับอันนี้ก็สิเป็นอันดอกดอกตูมเด้อจ้าพี่น้องจ๋านี่ อันนี้เป็นดอกตูมที่หล่นหล่นแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ๋านี่ อันนี้เป็นดอกตูมที่หล่นเนาะเพราะว่ามันบ่ติดเนาะจ้าพี่น้องจ๋านี่จ้ะเป็นดอกตูมของอันสุพรรณิกาเด้อจ้าพี่น้องนี่ล่ะจ้าไผบ่ที่บ่เคยเห็นก็เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาอันเขาไปเบิ่งลำต้นจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นลำต้นเด้อจ้าพี่น้อง อันก็ยางยางของอัน ต้นสุพรรณิกานี่จ้าพี่น้องก็สามารถเอาไปอัน สามารถเอาไปเฮ็ดเป็นอันครีมทาผิวได้เด้อจ้าพี่น้องจ้านี่สามารถเอาเป็นชโลมผิวทาผิวได้เนาะจ้าพี่น้องก็สิเป็นยางใสๆนี่หรือว่าสิเอาไปอันใส่ผมเซ็ตผมให้เป็นทรงเป็นหยังเนาะจ้าพี่น้องจ้านี่ นี่จ้าก็สิมียางใสๆออกมาเนาะจ้าพี่น้องจ้า ยางบ่เหนียวดอกพี่น้องก็สิมีกลิ่นหอมน้อยๆเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่ล่ะจ้านี่นี่ นี่ล่ะจ้า สำหรับอันสุพรรณิกาผู้ใดที่อยากกันรู้หรือว่าอยาก ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเด้อจ้าพี่น้องจ้าก็สามารถไปค้นคว้าเบิ่งอยู่ในอันช่องทางที่ว่า เพิ่นนั่นชำนาญการหรือว่ามีความรู้เนาะจ้าพี่น้องแต่ว่าอัน อันนี้ทัดดาวก็สิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องว่าดอกสุพรรณิกาหรือว่าดอกฝ้ายคำนี่เป็นจังใดเนาะจ้าพี่น้องจ้านี่ล่ะจ้าดอกฝ้ายคำงามๆเนาะจ้าพี่น้องจ้าอันนั้นก็เป็นกองโจรโพนอยู่นั่นเนาะจ้าพี่น้อง พี่น้องสำหรับคลิปนี้เด้อจ้าพี่น้องทัดดาวก็สิฝากไว้ส่ำนี้ผู้ใดที่เขามาติดตามเขามารับชมแล้วก็จะลืมเด้อจ้าซอยเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาเด้อจ้าพี่น้องซอยกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าบ๊ายบาย